คือผมอยากจะ เอ่ออธิบายเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับพวกฝากสั่ง ของอย่างเงี้ยฮะเออแล้วจังหวะการ เสนอราคาอะไรฮะรายละเอียดแบบ จริงๆไม่ได้อยากให้มันไปมีกฎระเบียบนะแต่จริงๆอ่ะผมผมจัดการตรงเนี้ยไม่ได้ถ้าไม่มีใครช่วยผม ซึ่ง เรื่องแรกอะฮะผมอยากจะอธิบายก่อนว่า ผมทำเพจมาเนี่ย เพราะว่า พอผมเริ่มจากเฟซใช่ไหมฮะ คุยกันเนี่ย คุยคุยกันเนี่ย แล้วทุกคนถามคำถามเดิม แล้วถ้าผมพิมพ์อ่ะผมบอกเลยพิมพ์อธิบายไม่มีทางได้ เพราะฉะนั้นต้องอัดคลิป พออัดคลิปปุ๊บก็จะมามีที่ที่หนึ่งที่ให้คนเนี่ยมาดู ซึ่งผมอ่ะไม่อยากทำกลุ่ม ตอนแรกอยากทำกลุ่มฮะแต่ไม่เอาดีกว่า ทำเป็นเพจเลยแล้วผมเคยทำเพจมาเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วฮะ เออเลิกทำไปเจ็ดปีละ ซึ่งพอทำเพจเนี่ยผมว่าผมคุ้นคุ้นเคยกว่าแล้วมันง่ายกว่าแล้วคนอื่นมาดูแล้วได้ประโยชน์ด้วยเออ ก็เลยเลยเพิ่งสร้างเสร็จขึ้นมานะฮะประมาณอาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่ง ถามว่าทำไมผมต้องสร้างเพจขึ้นมาเพราะว่า เวลา เฟซส่วนตัวเนี่ย ผมคุย inbox เนี่ยมีทั้งเพื่อนทั้งแฟน ทั้งคนที่สะสมแผ่น ทั้งคนที่ผมซื้อของนะซื้อแผ่น ซื้อของเล่นช้อปปิ้งซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกล่องข้อความผมจะอยู่ในนั้น นะฮะในไอ้ inbox ตรงนั้น ซึ่งมันปนกันไปหมดเลยฮะ ปนมั่วซั่วกันหมดเลยเวลาผมจะหาเฮ้ยซื้อเกงในตรงเนี้ยเขาส่งหรือยังผมหายากมากผมจำชื่อไม่ได้ซื้ออะไรไปเพราะว่า พอมาศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะมีกล่องข้อความของแต่ละคน เข้ามาคนที่ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้าง อย่างเงี้ยมาถามนู่นถามนี่เต็มไปหมดเลยฮะเออซึ่งผมเลยแยกเพจของผมออกมา ซึ่งถามว่าแยกเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่ถ้าใครที่ฝากสั่งของนะฮะ ให้มา ให้มาเนี่ยกด send message นะฮะ ในเพจผมนะแล้วก็ฝากสั่งอะไรฮะ เหมือนผมเพิ่งบอกน้องคนนี้ไป ไม่ไปก่อนหน้านี้นิดนึงเนี่ยฮะส่งมาสองคน เขาก็จะส่งมา Anger Management นะ My Best Friend นะ Mijo Black นะ For Wedding and Funeral นะโอเค จบ แต่เวลาคุยอ่ะเราคุยกันในเฟซส่วนตัวใน inbox ของเฟซส่วนตัว get ไหมฮะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะพอคุย พอลงตรงเนี้ย แล้วเราคุยกันอ่ะมันจะ scroll ขึ้นไปไหนเท่าไหนไม่รู้ แล้ว พอของมา ผมจำราคาไม่ได้ฮะ เพราะผมไม่ใช่พ่อค้า ผมจำไม่ได้ ผมไม่จด ถ้าให้ผมมาพิมพ์สร้าง Excel จดราคา เหมือนอ่ะมีเพื่อนในกลุ่มแนะนำ ถ้าผมทำอย่างเงี้ย ผมคิดตังค์นะ ผมบอกก่อน ผมคิดตังค์จริงๆนะ เพราะว่าผมจะกลายเป็นพ่อค้าแล้วนะ เออ ถ้าให้ผมทำถึงขนาดนั้นนะ นี่ผมทำถึงขนาดเนี้ย เนี่ย ผม ผม ผมบอกเลยเนี่ยว่า ผมอะเห็นคนเสนอ เสนอหา ผมก็ไปคุยกับเขานะฮะ แล้วผมก็กลัวว่าเขาจะกลัวผม ผมต้องมานั่งถ่ายว่าเนี่ยผมเสนอราคาปล่อยอยู่ของอยู่นะ เออ ถ่ายกล่องข้อความ เนี่ย ถ่ายให้ดูเครดิตนะฮะ แล้วก็ถ่ายเล่ม ซึ่งในเนี้ยจะไม่เคยมีใครเห็นภาพนี้ของผม แล้วก็ไม่เคยมีใครเห็นบัตรประชาชนของผม ซึ่งผมห่วงมากนะ ผมไม่ให้นะ เออ เนี่ย นี่คือคน คน คนแรกนะฮะ คนเดียวที่ผมให้นะฮะ อ่า เนี่ย คุณนฤเบศ ซึ่งแกไม่ได้ แกไม่ได้อยู่ในกวนพวกอย่างนี้นะ แกแบบเหมือนกับอยากหาอิสระแล้วมากดหาดูฮะ เออ พอเสร็จปุ๊บ ผมต้องคอยอัปเดต tracking เพราะผม ผมกลัวมากเลยฮะ เออ ว่าแกจะคิดว่าผมแบบเป็นโจรห้าร้อย ผมบอกเนี่ยแผ่นถึงหลักสี่แล้วนะครับ พรุ่งนี้น่าจะถึง ผมต้องคอยอัปเดตอะ เออ ส่งบอกขอไปขอที่อยู่ก่อนฮะ โอเค มาถึงต้องคอยถ่ายปุ๊บเสร็จเรียบร้อยนะ คือเขาขอโอนมาจำร้อยหนึ่งได้ครับ เออ ถ่ายปุ๊บผมไม่เคยถ่ายให้ทุกคนขนาดนี้นะ เออ อย่างกับแบบพ่อค้ามืออาชีพอะ เออ ผมรู้ไหมฮะ ผมทำไปเพื่ออะไร ผมทำไปเพื่อให้มีวอลลุ่มจำนวนคนที่มาแบ่งกับ กับออเดอร์ที่จะต้องสั่งไปฮะ ให้ค่าส่งอ่ะมันถูก เออ ไม่งั้นค่าส่งต่อแผ่นอ่ะมันจะแพง อย่างเงี้ยครับ คนที่ผมคุยด้วย สั่งกันด้วยประจำ กดกันให้ประจำอ่ะ เพราะว่าจะได้แบ่งหารเฉลี่ยค่าส่ง คือผมไม่ใช่พ่อพระนะ เออ ทำตรงเนี้ยมันก็มี เออ มีมาช่วยพวกเราอ่ะ เออ นี่ผมทำถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องช่วยกันให้เป็นระเบียบ ไม่งั้นอ่ะจะมาหาว่าผมมายิง ผมไม่ตอบ ผมไม่อะไร ดูดิ แบบแต่ละวันตึ้ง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  มัน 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 มันไม่ทันนะฮะ แล้วแบบ จำไม่ได้ด้วยว่าราคาคิดไปตอนไหน กดซื้อเมื่อไหร่บางทีไม่กดนะฮะ แบบฝากตรงนี้นะ เจอแล้ว แต่แบบยังดีกว่า แม่งหายไปแล้ว อ้าวซวย แต่โดนเขาด่าไปกดมาเจอแพงกว่า ก็ต้องกดนะฮะ กดปุ๊บแล้วแบบไม่กล้าบอก อย่างเงี้ยฮะ กลัวว่าคิดว่าผมอะจะไปแบบบวกกำไร เก็ตที่ผมพูดป่ะฮะ เออ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยช่วยกันด้วย อ่ะ เนี่ย เรื่อง เรื่องหนึ่งนะ ที่ผมบอกว่าให้แยก อ๋อ ยัง ผมยังไม่ได้บอก เออ คือ คือที่ผมบอกว่าให้แยกเนี่ย ก็คือถ้าอยากจะลงจองให้ตามหาอะไร แยก แยกใส่ในกล่องข้อความทางเพจนะฮะ แต่ถ้าในกล่องข้อความส่วนตัวจะถามคุยอะไรเชิญฮะ เออ ตรงนั้น อันนี้พอเก็ตนะ แล้วของที่มาเนี่ย ผมขออนุญาตนะ ผมอยากจะได้ ผมอยากจะถ่ายแผ่นเนี่ย แกะแผ่นแล้วก็ลงในหน้าเพจเนี่ย ทุกครั้งที่มา เพราะจะได้อธิบายให้คนอื่นได้ดูด้วยไงฮะ ว่าแผ่นเนี้ยมีซับไทย มีเสียงไทยอย่างเงี้ย คือเป็นประโยชน์กับทุกคนไงฮะ เออ ไม่ ไม่งั้น ผมจะทำเพจมาทำไม <laughs> ไม่งั้นผมก็คือพ่อค้าแล้วฮะ เออ ผมอยากจะอธิบายว่าราคาเนี่ยมันมีราคาตรงนี้ ราคาเท่านี้ เออ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อประมาณอย่างนั้น ซื้อกันแค่ตรงนี้ บางอันเนี่ยมันเซลล์ไปซื้อเอง อย่างเงี้ยฮะ เออ ประมาณอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วก็ อันนี้จบตรงนี้นะฮะ เออ แล้วเรื่องกล่องข้อความ หมาครับ หมาพาลูกไปฉี่หน่อยสิคะ
เราจะไปฉี่นะ
อืม กล่องข้อความเนี่ย คือ เนี่ยฮะ ในเฟซผมเนี่ย พอผมสโครลมาปุ๊บ ผมเจอเนี่ย น้องพิสิทธิ์นะฮะ แล้วสมมติน้องพิสิทธิ์เนี่ยมีของขาย จูแมนจี้ ซอนิก เนี่ย ผมอยากซื้อ ผมกด message ตรงเนี้ยเข้าไป ปึ้ง อันเนี้ยผมอัดคลิปไป ไปรอบนึงแล้วนะ แต่พอดีผมฮีท <laughs> ผมฮีท ผมเลยต้องอัดใหม่ คือวันหนึ่งกว่าจะได้คลิปหนึ่งนี่ยากนะฮะ เพราะว่าพอฮีทเสร็จปุ๊บ แบบผมด่ากาด ต้องมานั่งอัดใหม่ฮะ เออ เนี่ย ผมก็พิมพ์ไป ทดลองอัดคลิปนะ กลัวเดี๋ยวน้องพิสิทธิ์จะด่า ได้ยินเสียงดูนุ่งให้ขายได้ ไม่ใช่ คือ คือพอผมกดเข้าไปตรงเนี้ยฮะ เออ ผมอยากจะให้รู้นะว่าหลังจากที่กดเข้าไปแล้วฮะ ในกล่องข้อความผมอะ มันจะขึ้นตรงเนี้ยฮะ ถ้ากดจากตรงช่องนี้นะ นะฮะ เออ มันจะขึ้นมา อันนี้ฮะ แล้วดูนี่นะฮะ มันจะขึ้นมาเป็นรูปของสินค้าใช่ไหมฮะ แล้วดูนี่ฮะ นี่กับพิสิทธิ์คนเดียวกัน นะฮะ นี่กับพิสิทธิ์เห็นไหมฮะ คือที่ผมบอกอย่างเงี้ย เพราะอะไร ผมอ่ะเคยสงสัยน้องคนหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมเขาส่งช้า เอ๊ะ ทำไมเขาแบบ ไม่ตอบไม่อะไรยังไงอย่างเงี้ยฮะ เออ คือวันเนี้ยผมเข้าใจละ <coughs> ผมเข้าใจว่า พอผมมาปล่อยของเนี่ย ผ่านมาสองสัปดาห์ เออ ผมรู้แล้วว่า คนเนี่ยถ้าทักผมมาผ่านทางนี้นะ กล่องทางนี้นะ message again เนี่ยนะ message เนี่ยฮะ มันจะสร้างกล่องขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่ง นะฮะ ซึ่งไม่ใช่กล่องข้อความส่วนตัวของเรา เก็ตไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตพูดถึงน้องผู้หญิงคนนี้นะ ผม ผมคิดว่าไม่ได้พูดถึง เอ่อ อะไรนะ อะไรที่แกเสียหาย แต่แบบ จะช่วยแกด้วยอ่ะ เออ ว่า เวลาแกลงเนี่ย อย่างเงี้ยฮะ กระทู้แรก เซลล์แผ่นละร้อยนะฮะ เออ แล้วผมเนี่ย กด message เข้าไปนะฮะ เข้าไปหาน้องแก เอาครับ ห้าแผ่น ในกล่องกล่องนี้นะ เออ อยู่ๆตอนดึก หรือว่าวันรุ่งขึ้น น้องแกมาลงอีก อีกกระทู้หนึ่งอะฮะ ผมก็เข้าไปกด message ตรงเนี้ย อีกอันหนึ่ง อันนี้กล่องแรก ห้าแผ่นแล้วนะ firm แล้วนะ น้องแกยังไม่เก็บตังค์เหมือนผมนะ เออ พอ พอเสร็จแล้วปุ๊บ น้องแกสร้างกระทู้อีกอันหนึ่ง ผมก็เข้าไปกดอีกอะฮะ ขึ้นมาอีกกล่องหนึ่ง ปึ้ง เป็นสองกล่อง สองกล่อง message สองกล่อง message เนี่ย มีของอันหนึ่งที่ผมจอง ห้าแผ่น อันนึงอีกหกแผ่น นะฮะ คนละโปรกันด้วย เออ น้องแกส่งรวดเดียวตอน ตอนไหนอะ เออ สิ้นเดือน คราวเนี้ย ผมบอกเลยฮะ มั่วแน่นอน เพราะ สำหรับผมคุยกับน้องแก ก็มีกล่องหนึ่ง เป็นกล่องส่วนตัวระหว่างผมกับน้องแก เก็ตปะฮะ ซึ่ง ตายห่ามั่วซั่วกันจริงอะ จริง สุดท้ายวันนี้ส่งมาผิด คือมัน มันงงอะฮะ เออ มันงง ซึ่งตัวผมอะ เจอเอง ผมรู้เลย ผมก็งง งงเลยฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะช่วย ช่วยน้องเขาได้ หรือช่วยผมได้อะ รบกวนคือช่วยส่งมาในกล่องข้อความทางนี้ใช่ไหม มันจะขึ้นอยู่ตรงมุมนี้นะฮะ อย่าไปพิมพ์ตรงนี้ เออ พิมพ์มาทางนี้ นะฮะ เออ แล้วก็มันก็จะ มันก็จะยังไงอะ มีจับต้นชนปลายได้ถูก คุณเล่นสร้างมาหลายกล่อง เนี่ย เดี๋ยวผมจะฮีทแล้ว ผมขี้เกียจอัดใหม่แล้วเออ เฮ้ย คือ ผมพยายามพูดให้ซอฟต์ๆแล้วกันฮะเออ คือถ้าคุณสร้างมาหลายกล่องอะ แล้วคุณมาทักผม ผมรู้แหละ ผมบอกให้เลยว่ากล่องเนี้ย เวลาคุณกดเข้าไปอะมันจะดังตึงดึงเออแต่ถ้าคุณกดอันเนี้ยมันจะไม่ดังนะฮะ แต่ถ้ากดเนี้ยจะดังตึงดึงเออ ซึ่งเหมือนกับทักอะสนใจกูหน่อยเออแต่ผมก็มีอีกหลายคนที่ติดต่ออยู่นะเออ ถ้าคุณจะมาทักว่าเรื่องเนี้ยปิดได้ราคานี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกก่อนนะ ผมนิสัยแบบเนี้ย ถ้าคุณชอบคนแบบผมนิสัยอย่างเงี้ย คุณก็น่าจะเป็นอย่างนี้ลูกผู้ชาย เออ ไปสู้กันตรงนั้นฮะ เออ ไปต่อยกันตรงข้างหน้า คุณอย่ามา อย่ามา ใต้โต๊ะ เออ อย่ามาอย่างนี้ เออ ผมไม่อยากจะพูดเรื่องอย่างนี้นะ เออ มันไม่ดีนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ เออ มันไม่ มันไม่น่ารัก และผมก็ไม่ทำ ผมจะไม่เคยทำอย่างนี้ ผมอยากได้อะไร ผมไปสู้ตรงข้างหน้า รู้สึกว่าไม่มีใครมาว่าผมได้นะฮะ ผลประโยชน์แค่นิดเดียวอะ คนด่าคุณได้ทั้งถึงชาติหน้านะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอย่า อย่าเลยครับ อย่าสร้างกล่องอย่างเงี้ย คือทักไปตอนแรกได้ฮะ เออ ทักไปเสร็จปุ๊บคุยกัน คุณก็กลับไปคุยในกล่องเดิม เออ สรุปคุณรวบยอดบิลให้เขาอะ คุณไม่ต้องมารวบยอดบิลให้ผม เออ ผมแค่บอกว่าคุณอยากหาอะไรเนี่ย คุณลงไปตรงนี้ ในตัวอะไรฮะ กล่องหน้าเพจนะฮะ พอถ้าคุณไม่ลงนะฮะ ผมบอกเลยนะ ผมจะบวก ถ้าคุณไม่ลงตรงนี้นะ ผมจะบวกราคาไป ผมจะบวกไป เพราะว่า ผมจะต้องกลายเป็นพ่อค้าโดยปริยาย และผมไม่ทำนะ Excel ผมไม่จดราคานะ ผมไม่เคยทำ เพราะผมไม่ใช่พ่อค้า ถ้าผมเป็นพ่อค้า ผมไม่มานั่งตรงนี้นะ เสียเวลาอธิบายให้คุณฟัง ผมจะนั่งทำ Excel แล้วผมก็จะคิดราคาบวกบวกบวกคุณไปเยอะๆนะฮะ แต่ที่ผมไม่ทำ เพราะผมเชื่อใจทั้งคุณ ช่วยๆกันให้ต้นทุนมันต่ำ ทุกคนได้แผ่นราคาถูก ตลาดอยู่ได้ คนตลาดพอตลาดอยู่ได้ ตลาดเนี่ยหมายถึงพวกเราอะเออ อยู่ได้ แข็งแรง มันก็จะมี องค์กรที่สนับสนุนพวกเรา ไม่ล้มหายตายจากไป พอเข้าใจที่ผมพูดไหมฮะ เออ ผมกลัวว่าวันหนึ่งพอมันไม่มีองค์กรแล้วอะมันจะไม่มีใครมาจ่ายค่าลิขสิทธิ์ทรัพย์เสียงไทยแล้วนะ เออ ผมพยายามตรงทำตรงนี้ให้อยู่นะ เออ ถ้าคุณมานั่งด่าเขาอะเฮ้ยแม่งบริษัทนี้แม่งแย่แย่แย่เราช่วยกันดีฮะ เออ อ่ะ หมดแล้วฮะ ต่อไปกล่องข้อความเข้าใจที่ผมพูดนะ เพราะว่า กล่องข้อความผมอะ ผมก็มีซื้อของขาย ซื้อของขายของอะไรเต็มไปหมดไม่รู้อะฮะ กล่องข้อความเพื่อน กล่องข้อความแฟน กล่องข้อความแฟนผมอะ หายลงไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะ หาไม่เจออะฮะ เออ ลูกเรียกอีก <coughs> อ่ะฮะ อ่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่ง อีกสองเรื่องฮะ ผมส่งทุกวันจันทร์ คือ คือเหมือนกับวันเนี้ยมีของมาอย่างเงี้ยฮะ แผ่นหลุดนะ บอกน้องไว้ก่อน เออ เดี๋ยวผมต้องขอแกะ เดี๋ยว เดี๋ยวทักไปส่วนตัวอีกที คือผมพอได้แผ่นมาเนี่ย ผมก็อยากถ่าย ว่าอันเนี้ยของที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยฮะ เออ เป็นประโยชน์กับคนอื่น แล้วก็ ผมยังไม่ส่งนะ เออ ผมยังไม่ส่ง ผมจะส่งทีเดียววันจันทร์ ผมจะให้รถเขามานะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาผมลงอ่ะ ผมจะลงศุกร์เสาร์อาทิตย์ ลงในกระทู้ นะฮะ แล้วค่าส่งผมก็ ก็บอกไปตลอดว่า สามสิบ บาท ทุกอันนะ ไม่ว่าจะร้านแผ่นมันก็คิด สามสิบ บาท แล้วเวลาส่งอ่ะ ผมส่ง ผมจะแพ็คปุ๊บ แล้วก็ครบหมด แล้วเขาก็จะมารับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย จันทร์ที่ผ่านมา มัน สามสิบ กล่องพอดีอะฮะ เออ แล้ว แล้วยังไงอะ เหมือนมีน้องคนหนึ่ง เขาบอกเขาเพิ่งตื่น เขาจองผมตั้งแต่ศุกร์หรือเสาร์ไม่รู้อะ เออ เขาบอกเขาเพิ่งตื่น คือ คือผมก็นั่งแพ็คอยู่อะ ยังไม่ได้นอนนะ เออ เขามาทักผมตอนห้า สิบเอ็ดโมงกว่าๆจะเที่ยงแล้ว ซึ่ง ซึ่งยังไงอะ ไปรษณีย์อะฮะ เขามีรอบที่จะต้องไปรับ เขาไม่ได้มาบ้านผมคนเดียวนะ เขาจะต้องไปที่ที่หนึ่งแล้วก็วนเป็นรูทอะฮะ เออ แล้วขากลับแวะมาบ้านผม เออ กลับกลายเป็นว่าไม่ทัน คือผมฉุนมากเลย เออ ผมแบบอารมณ์เสียแบบ คือ ยังจะมาเปิดแบบ พี่มีลงอีกไหมครับ ลงหาอะไรล่ะ มันจะส่งกันอยู่แล้ว มันจะลงอะไรกันอีก เออ ซึ่ง ซึ่งมันตลกอะฮะ เออ มันตลกอะ ผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแล้ว เดี๋ยวขี้เกียจอัดคลิปใหม่ละ และ มันพอมันไม่ มันไม่ทัน สามสิบ กล่องอะ เขาก็จะไม่มา ไม่อยากมารับอะฮะ เพราะมันเป็นตามดีลที่ดีลเอาไว้ แล้วผมก็ต้องหิ้ว กระบุงแบบ สามสิบ กล่องอะ ยี่สิบเก้า กล่องอะ คุณคิดดูดิ มันมันมันไม่ใช่อ่ะแล้วผมยังไม่ได้นอนประเด็นอ่ะผมบอกไว้ก่อนเลยผมไม่ได้นอน ปรากฏว่าผมทำไงรู้อะฮะ ผมเปิดเฟซดูแบบไม่ไหวแล้ว ร่างกายจะแย่แล้วเจอ เด็กเปรตอีกตัวหนึ่งฮะเออเคยคุยกันมานานแล้วแหละ คือเหมือนหวังดีอะฮะเออให้ข้อมูลแต่ถามอะไรแต่ละคำแบบ ผมไม่อยากจะพูดอะเออ แล้ว ตามหาหนัง ให้ห้าร้อย คือผมมีสามร้อย ผมกำลังจะพิมพ์ไปสามร้อย แล้วผมก็ถ่ายไปด้วยนะถ่ายคลิปแบบว่าเออเนี่ยกำลังจะส่งแล้วเนี่ย มีรถไปรษณีย์มา เหมือนแม่งไม่เข้าใจอะไรที่ผมพูดเนี่ยเออผมคือต้องการที่จะส่งไปรษณีย์ให้ไปรษณีย์มารับตอนเนี้ย มึงจะเอาไหมมึงตามหาใช่ไหม เออถ้าตามหามีเนี่ยให้ดูปุ๊บ ถามอะไรมาแบบ ปลาร้ามากอ่ะ เออซึ่ง ไม่อ่านละช่างแม่ง ผมนอนเลยฮะเออผมไม่ส่งละวันนั้นผมกะตื่นมาแล้วแบบเดี๋ยวไปส่งให้ทันก่อนทุ่มหนึ่งถ้าไม่ทันก็ต้องยอมโดนด่า ปรากฏว่าแฟนผมจัดการให้เออแล้วก็โทรเรียกไปรษณีย์ ไปรษณีย์มา เขามารับบ้านผมคนเดียวผมไม่อยากเชื่อเลยอะ เออ ซึ่งวันนั้นอะ แพ็คไปแพ็คมาปุ๊บไม่ถึงฮะ มีคนที่ไม่โอนด้วยฮะ ไม่โอนผมก็ไม่ตามนะ คนที่ไม่โอนผมไม่ตามน้องคนที่มาทักผมตอน สิบเอ็ดโมงกว่าผมก็ไม่ตามนะเพราะถ้าผมตาม แล้วผมฉุนเฮ้ยไม่โอนเหรอ เนี่ย คือผมมาเป็นพ่อค้า คือไม่เอาก็ไม่เอาดิฮะมันเป็นของของผมอะเออผมไม่ได้อยากจะขายนิดอยากจะขายขนาดนั้นคุณอยากได้ เพื่อนอยากได้เอามากระจายฮาฮากันเออเขาไม่เอาก็ไม่เอาดิฮะ เบี้ยวผมไปสองรอบผมยังไม่เคยทักเลยน้องคนนี้ มาปุ๊บอ้าวมึงมาอะไรตอนนี้วะเออ ส่งส่ง อี เอ็ม เอส เนี่ยได้ไหมฮะ รอบที่แล้วก็ถามเหมือนเดิมส่ง อี เอ็ม เอส ผมก็ไม่คิดเงินคือถามมาผมส่งให้ฟรี ทุกวันนี้ยังจ่ายเงินมาไม่ครบเลยฮะห้าสิบบาท ผมก็ไม่ได้ทวง แล้วมาขึ้นกับผมแบบเฮ้ยพี่อะไรพี่เป็นพ่อค้าแบบทำอย่างนี้ปุ๊บผมเพิ่งตื่นโอ้โหแบบ องค์ลงเลยฮะคือแบบ คำว่าพ่อค้านี่คือแบบ ทำไมผมต้องไปนั่งคุยกับคนชื่อนฤเบศอะ เพื่อที่จะให้วอลลุ่มมันเยอะเพื่ออะไรอะ เออบางคนถ้าคนที่ฝากผมสั่งอะ จะรู้เลยว่าผมเก็บตังค์ก่อนหรือเปล่า คนที่ชื่อนฤเบศเนี่ยบอกเลยฮะแจ็คพอตแตกอะที่ผมเก็บเงินเขาหนึ่งร้อยบาทก่อน หนึ่งร้อยบาทนะคุณลองไปหาคนอื่นดิไปพลีกับคนอื่นดิ เออคุณเรียกผมผมว่าพ่อค้าเนี่ย คือแบบ นี่ผมเบาที่สุดแล้วนะ คลิปนี้คือขอไม่อัดใหม่แล้วอะอ่ะ คือมีคนทักมาฮะว่า มันมันปิดเร็วไป เออ ช่วยแบบทักบอกหน่อย ผมไม่ได้ว่าพี่นะ ผมไม่ได้ว่านะ เออ ผมโดนพูดอย่างเงี้ยมาทุกคน นะฮะ ผมเลยต้องมาทำเพจอันนี้ นะฮะ เออ ผมไม่ได้ว่าพี่นะ ทุกคนมาอย่างเงี้ย เอ้ยไม่เห็นทันรีบปิดรีบ ธรรมชาติมนุษย์อะฮะ พี่คิดว่าผมอยากรีบปิดไหม ผมไม่อยาก ถ้าลากได้ถึงชาติหน้า ผมก็ลาก ถ้าเงินมันได้เยอะ เออ แต่ถ้า เราปั่นกันไปอะ ให้ราคามันสูงอะ แล้วเขาซื้อไปอย่างเงี้ยแผ่นละล้าน แต่พอเวลาเขาจะปล่อยมาขายจริงอะ มีคนรับแค่สี่ร้อยอะ หลังจากวันนั้นผมจะมองหน้าเขาติดไหมฮะ ผมมองหน้าเขาไม่ติดแน่ วันนี้มีคนมาลงปล่อยอะฮะ คนเสนอไปที่ห้าร้อยเก้าสิบหรือเปล่าผมจำไม่ได้เออ แล้วปิดไปแล้ว อยู่ๆมี มีเป็นเฟซ คนหนึ่งเป็นนอมินีอะฮะเออผมไม่ใช่ไม่รู้นะ ผมรู้นะ เป็นนอมินีอะมาปึ๊บ ใส่ไปเจ็ดร้อย เออ คุณคิดว่าผมอะ มีอีกแผ่นหนึ่งอะ คุณคิดว่าผมอะ inbox ไปขายเขาเท่าไหร่อะฮะ เออถ้าคุณคิดว่าผมเป็นพ่อค้า คุณไปถามเขาดูดีกว่าฮะว่าผมขายเขาเท่าไหร่ ผมไม่ขายเขาเจ็ดร้อยนะฮะ แล้ววันนี้เขามาปล่อย เออก็แค่นี้ฮะผมผมจะไปพูดอะไรอ่ะ คือถามว่า ถ้าคุณคิดว่าผมเป็นพ่อค้าผมผมปล่อยเขาเจ็ดร้อยแล้ว เออผมมาทำตรงนี้เพื่ออะไรอ่ะ เออไปปล่อยเขาราคาเท่าไหร่ไปถามเขาดู <coughs> คือแค่อย่างนี้เองฮะคือ คือแค่ แค่อยากจะบอกว่า คนมาเอ้ยปิดไวปิดเร็ว ผมอะจะลงทุกกระทู้อะไว้ในเพจผมก่อน ว่าจะมีแผ่นนี้นะ แล้วก็ แล้วก็จะลง ประมาณเวลาช่วงนี้นะอย่างเงี้ยฮะเออแต่ผมจะไม่ให้ลากลากนาน อาจจะแค่ครึ่งชั่วโมงพอ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยฮะวันละสองกระทู้ กระทู้เนี่ยก็อาจจะเป็นกระทู้แบบ เอ่อ กระทู้มีไทยหรือกระทู้ไม่มีไทยนะฮะเออ แผ่นสลับเนี่ยที่ผมต้องอธิบายเพราะว่าผมพยายามจะอธิบายคนหน้าใหม่ ไม่อยากอธิบายหน้าเก่าอะฮะคนหน้าเก่าจะเข้าใจอ่ะเหมือนอย่างนี้นะฮะเนี่ย อันเนี้ยผมมี กล่องเหล็กแต่ผมยังไม่มีแผ่นไทยนะ คิดว่าผมมีแผ่นเยอะแต่ผมไม่ซื้อแผ่นไทยนะเออ ซึ่งตอนเนี้ยผมก็ต้องมานั่งตามหาแผ่นไทย ผมเจอแล้วฮะใน Play Asia สามร้อยสิบ บาทเอง เออ แผ่นสามมิติ ซึ่งผมยังไม่ซื้อ ผมรอนั่งดูใครปล่อยก็ค่อยซื้อ อย่างเงี้ยฮะ ผมอุดหนุนคนในประเทศก่อน ผมไม่อยากเอาเงินไปให้ต่างประเทศ ถ้าคนในประเทศจะเอ๊ะ ถ้าคนในประเทศอยากขาย ผมช่วย ผมมองถึงแบบนี้นะ เออ คือเสร็จปุ๊บ ถ้ามีคนมาปล่อย แล้วผมซื้อเขา ผมเอาแผ่นไทยมาใส่กล่องนี้นะฮะ และผมเอาแผ่นอังกฤษของกล่องเนี้ยออกมาไปสลับใส่กล่องไทย ผมถึงจะเอามาขาย เพราะฉะนั้นถามผมว่าผมมีอะไรไหมมาเสนอ ผมไม่มีฮะ ผมต้องได้แผ่นมาก่อน แล้วผมก็จะคัดออกมาแล้วกองแยกกระทู้ เก็ตที่ผมพูดนะ แต่ผมจะลงในเพจตลอดก่อนแล้วกัน เผื่อใครที่แบบ เฮ้ย ไม่ทัน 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 อย่างเงี้ย จะบอกไว้ก่อนฮะ คือมันมีหลายเหตุผลหลายปัจจัยอะที่ผมไม่อยากจะพูดอะฮะ เออ ว่าทำไมอะต้องมาลงเวลาสั้นๆอะไรอย่างนี้ มันมีเยอะมาก ซึ่งบางทีผมก็เลี่ยงอะฮะ บางทีก็ต้องโกหก คือถ้าผมโกหกอะ ผมบอกไว้เลย แปลว่าผมเกรงใจ ผมจะไม่เคยโกหกเพื่อเอาเปรียบใคร แต่ผมเกรงใจอะฮะ ว่าโกหก เหมือนบางทีเวลาไปทวงเงินคนอื่นอะ ผมต้องโกหกด้วยซ้ำอะ เออ เพราะผมเกรงใจ เก็ตป่ะฮะ อันสุดท้ายอะฮะ เออ ก็หมดแล้วฮะ ไม่ต้องฟังผมบ่นแล้ว ก็ประมาณอย่างเงี้ยฮะ ช่วยๆกัน คือผมมาตรงเนี้ย ผมทำอยู่คนเดียวนะฮะ ผมบอกไว้ก่อน แฟนผมไม่ช่วยนะ เออ คือต่างคนต่างทำ เพราะว่าต่างคนต่างแนวคิด ถ้าแฟนผมมายุ่งเนี้ย มันจะ มันจะแบบคนละแนวคิดทะเลาะกันอย่างเงี้ยฮะ อันเนี้ยผมทำเพราะผมมีความสุข เหมือนกับเรื่องแผ่นอย่างเงี้ย ผมก็บอกไว้อีก อีกเรื่อง อ่ะ เรื่องสุดท้ายแล้วกัน เรื่องสำคัญ ผมจะส่งทุกวันจันทร์นะครับ ผมจะไม่ดอง สมัยก่อนผมจะดองให้ เหมือนของน้องคนเนี้ยมาปุ๊บ ก็ถึงวันจันทร์ผมก็จะรวบปุ๊บกับของผมแล้วก็ส่งนะฮะ ซึ่งการดองเนี่ยผมเคยดองไว้หลายคน พอดองไว้อะ คือมันรกมาก มันทะลุตู้ออกมา แล้วพอมัน เวลาผมเปิดตู้ปุ๊บ มันแลบออกมาแผ่นหนึ่งอะ แฟนผมกวาดนะฮะ กวาดคือเหมือนมันมีแผ่น ผมใส่ในกล่องเปล่าอย่างเงี้ย แล้วผมเอากล่องที่มันแตกอย่างเงี้ยฮะ เออ ใส่เพื่อกลัวว่า คือกลัวว่าแผ่นเนี่ย มันจะเป็นรอย ผมไม่เอาใส่ในซองนะ ใส่แผ่นกล่องแตก แล้วก็ประกบ ประกบไปกับกล่องเหล็กอย่างเงี้ยฮะ เออ คือเหมือนกับแถมให้ เพราะในเนี้ยถาดมันไม่พอ เออ ปรากฏว่าผมหาตัวนี้ไม่เจอฮะ เจอแต่อันนี้ หานานมาก ไปเจอในถังขยะ Monster Incorporated มีซับเสียงไทยอยู่ในถังขยะ คิดดูดิฮะ เออ ผมหา เอ่อ American Pie Wedding ไม่เจอ ทุกวันนี้หาไม่เจอ จะไปบอกว่าเพื่อนญาติหลานมาขโมย พูดไม่ได้ทุเรศ แต่ถ้าแฟนผมกวาดทิ้งอ่ะ เออ ผมเชื่อ แล้วถามว่าทำไมแฟนผมกวาดทิ้ง เพราะมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะ เออ เพราะฉะนั้นช่วยหน่อย ผมจะ ผมจะตัดรอบอย่างเงี้ย ทุกวันจันทร์ ผมก็จะส่งไป อย่างเงี้ยฮะ ส่งไปนะฮะ เออ เข้าใจประมาณนี้นะ เออ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายาม เพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมเดินหน้าไม่ได้ฮะ มันก็จะช้าเพจ ผมพยายามจะ พยายามจะอัดคลิปนะ แต่กลายเป็นว่าคลิปเกี่ยวกับของใหม่ๆอ่ะ ไม่ได้มี ของใหม่เนี่ยมาเต็มทุกวันเลยฮะ แต่ไม่มี เพราะว่าหัวผมตื้ออย่างเงี้ย ขอเป็นแบบเข้าใจตามกฎเนี่ย พอเข้าใจกฎแล้วปุ๊บ เออ เข้าใจว่าผมทำอะไรอยู่ ก็มันก็จะโฟลว์ฮะ แล้วของใหม่ก็จะลงมา แต่ผมสัญญาฮะ เนี่ย สัปดาห์เนี้ย ผมเอาตัวเนี้ยมาให้เล่นแน่ มีซับไทย sixteen Candle เนี่ย บอกไว้ก่อนนะ ของโซน เอ่อ อะไรนะฮะ อืม ยู เอส เนี่ย ไม่มีไทยนะฮะ เออ master นี้จะไม่มีเสียงไทย จะมีแค่ซับไทยเท่านั้น ของ master ที่มีไทยนะ จะมีแค่ซับไทย ซึ่งตัวนี้ของออสเตรเลียฮะ แล้วก็ของโซนยุโรปก็จะมีซับไทยนะฮะ ซึ่ง ซึ่งไม่รู้อะ อันเนี้ยผมปล่อย ปล่อยให้คนเล่นไม่เก็บกลับ อย่างเงี้ยฮะ